วันนี้เราอยู่กันที่งาน Bangkok Art Biennale สองพันยี่สิบสี่ และเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันด้วย Pentax WG หนึ่งพัน งานปีนี้เขามาในธีมรักษากายา โดยมีผลงานจากศิลปินนานาชาติรวมกว่า เจ็ดสิบหก ชีวิต พร้อมขนผลงานมามากกว่า สองร้อย ชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นจะจัดแสดงอยู่ตามสถานที่สำคัญทั่วกรุงเทพ รวม สิบเอ็ด พิกัด ที่ที่เราเลือกมานะคะก็จะเป็นหอศิลป์ มาดูที่ดีไซน์กันก่อนนะคะ ที่ด้านหน้าค่ะ ก็จะถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแรงทนทานนะคะ เพราะว่าสามารถกันน้ำลึกได้ถึง สิบห้า เมตร แล้วก็กันกระแทกได้ถึง สอง เมตรค่ะ กันฝุ่นด้วยนะ นอกจากนี้ก็มาพร้อมตัวกล้องค่ะ ที่สามารถถ่ายได้ สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมแฟลชด้านนี้นะคะ ส่วนที่ด้านข้างค่ะ ก็จะมีที่สำหรับใส่สายคล้องต่างๆนะ ด้านหลังนะก็จะมีตัวปุ่มต่างๆค่ะสำหรับการใช้งานอย่างเช่น ซูมเข้าซูมออก ปุ่มโหมด ปุ่มอัดวิดีโอ ปุ่มโชว์ภาพ แล้วก็เมนูนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะมีจอที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถทัชสกรีนได้เพราะว่าเขาออกแบบมาให้กันน้ำเนาะ ที่ด้านบนค่ะ ก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มกดชัตเตอร์นะคะ ที่ด้านล่างค่ะก็จะมีที่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็จะมีพอร์ตต่างๆมาให้เราสามารถเสียบสายเชื่อมต่อกับกล้องได้เลยอย่างนี้ค่ะ แม้จะมีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบาเพียง สองร้อยยี่สิบ กรัม แต่ตัวกล้องยังมีคุณสมบัติกันน้ำและกันกระแทกที่โดดเด่นนะคะ กันน้ำลึกได้ถึง สิบห้า เมตร ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด หนึ่ง ชั่วโมง กันน้ำกันฝุ่นจากสิ่งสกปรก แถมกันกระแทกจากการตกจากที่สูง สอง เมตร หรือถ้าใครอยากใส่แจ็คเก็ตป้องกันซิลิโคน เพื่อป้องกันรอยขีดข่วน และสายรัดคาราบิเนอร์ ที่สะดวกต่อการพกพา เขาก็มีมาให้ครบเซตในกล่อง ในส่วนของโหมดการถ่ายภาพนะคะ เขาก็มีมาให้ เจ็ด โหมด รวมถึงโหมดอัตโนมัติ ที่เขาเนี่ยนะคะ จะตั้งค่าให้เราแล้วเรียบร้อย เราเพียงแค่กดชัตเตอร์ก็จะได้ภาพสวยๆออกมาแบบนี้เลย ความพิเศษของกล้องตัวนี้นะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องความอึดถึกทนแล้ว ยังเป็นเรื่องของโทนสีค่ะ ที่สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย ส่วนตัวที่ลองใช้ค่ะ กล้องตัวนี้มีความแตกต่างจากกล้องตัวอื่นหรือกล้องมือถือตรงที่ภาพจะมีโทนสีที่ดูคลาสสิก มีเสน่ห์ในแบบสมัยก่อนค่ะ ซึ่งเราจะหาเสน่ห์เหล่านี้เนี่ยในกล้องมือถือหรือว่าในกล้องยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโหมดสีถึง ยี่สิบ โหมด ปรับเข้าตั้งค่าได้ง่ายๆค่ะที่เมนูนะ แล้วก็เข้าที่ถาดสีตัวนี้เลย เริ่มต้นเขาจะให้มาเป็น normal แล้วก็ vivid เพิ่มสีสดนะคะ อันนี้จะเป็น Japanese style ที่เพิ่มเฉดสีฟ้า Italian style เฉดสีเขียว French style เป็นเพิ่มเฉดสีแดงนะคะ พังก็จะออกแนวพังๆเนาะ Black and White นะคะก็จะเป็นสีขาวดำ Sepia Pastel Color Red Pastel Color Blue Pastel Color Yellow Pastel Color Green Negative Dreamy Vignetting Salon Fish Eye Reflection Focus Style Sketch Pentax WG หนึ่งพัน นะคะ สามารถถ่ายโหมดวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลยค่ะ
ส่วนอันนี้เป็น Movie Mode นะคะ ของ ดับเบิลยู จี หนึ่งพัน นะ โอ้ ให้เห็น
หลังจากได้ลองใช้กล้อง Pentax WG หนึ่งพัน มาทั้งวันแล้วนะคะ กล้องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องที่พกพาง่าย ตัวเล็กกระทัดรัด และก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อม เหมาะสำหรับใครที่ต้องการใช้โหมดกล้องที่หลากหลาย และก็พกพาได้ทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าจะพาไปลุย กล้องตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามคลิปหน้าว่าเราจะไปรีวิวอะไร วันนี้พลอยต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย